Window to my soul. Come and get it.
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมใน Channel ItsPing กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้ผมจะมาโปรโมท Channel ให้กับ Silver Gamer นะครับ ก็เขาก็มาให้บอกให้ผมโปรโมทให้นะ ก็จัดไปนะครับ ก็ช่องนี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft นะครับ ก็ได้ลงไปเยอะแล้วแหละนะ ก็ประมาณนี้ฮะ โอเคครับ ก็มาติดตามเขากันด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากเขากันนะครับ แล้วก็ประมาณนี้แหละฮะก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Silver Gamer แล้วก็ Channel ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายจ้า
Motherfucker.